เอาเลยครับพี่น้อง เอาเลย นี่สวยๆ พี่น้อง สวยครับ งามๆ สวยๆ พี่น้อง ถ่ายรูปไว้นำ ถ่ายใกล้ๆ เออ ถ่ายรูปเลยวะ อ่ะ เคาะ อุ้ย
ขาดอีกแล้ว
แล้ว ตลอด โอ้ย ขาดตลอดเลย เอาถุงหิ้วใส่ เอาถุงหิ้วใส่ โอเค
นี่คือติดต้นหนามเลยนะ
มันก็อยู่นี่แหละ อยู่แปลนไปมันก็ไม่รอดเลย ใช่ปะล่ะ
เป็นตาฮ้ายนะ
มันก็ไม่ฮ้ายเท่าไหร่ ก็ฮ้ายเป็นธรรมดา เรามาเอารังเขา อยู่ในหนาม สวยๆ อีกฮังหนึ่งพี่น้อง ติดๆ กันเลยครับผม อยู่ในหนาม หนามไม่จะน้อยพี่น้อง เนี่ย งามๆ สวย
ถ่าย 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 ถ่าย
ถ่ายเลย ถ่ายรูปด้วย นี่ ขอเลยพี่น้อง สวยๆ นี่ เอา กลางแม่มันบิดเลย เนี่ยพี่น้อง งามๆ สวยๆ แดดฮ้อน นี่ครับ โอ้ย น้ำหวานมันเบิดแล้วนะ มันสิห่างแหละ
ถือว่าลูกสวยอยู่
ลูกสวยอยู่
ไป ไปกันต่อ
มีมห้างหน่อยๆอยู่กิ่งบักยางใหญ่ไว้ที่ บ่ได้สมดุลกันเลย ย่านแต่หัก พูด
โอ้โห
ให้นายพรานหน่อยเอา เออค่อยๆหนีบหมุนหนีบหมุนหนีบหมุนไปเรื่อยๆ เออ หมุนฝั่งนั้น
รอบอ่ะ
พอแล้วเพิ่งไอ้มีมันจุ่มแล้วน่ะมันสิเป็นหยัง มันจุ่มกันพอแห้งแล้ว
มันนานนะกว่าจะตัดได้ โอ้ ครับปูเอ้ย
อยู่กิ่งบักเข่งซ้ำติ จับสองมือเลยไม่ขาดดอก
ปูเอ้ย
มันเหลือกกมันอยู่
โอ้ ต้นอะไรมันเหนียวเถอะ